หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เมื่อท่านอายุได้ 21 ปี ก็ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2468 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์แรม 4 ค่ำเดือน 6 ณ วัดสแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงพ่อกลั่น เจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์ มีหลวงพ่อแด่ เจ้าอาวาสวัดสแกขณะนั้นเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีหลวงพ่อฉาย วัดกลางคลองสระบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่า พรหมปัญโญ ในพรรษาแรกๆนั้น ท่านได้ศึกษาปริยัติธรรม ที่วัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งในสมัยนั้นเรียกว่าวัดประดู่โรงธรรม โดยมีพระอาจารย์ผู้สอนก็คือ ท่านเจ้าคุณเนื่อง พระครูชม และหลวงพ่อรอด